คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนครนายกนะคะลงพื้นที่ไปติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงานโครงการตามแผนสอดส่องประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบคลุมทั้ง สี่ อำเภอรวมทั้งหมด เก้า โครงการโดยย้ำถึงความสำคัญของการบริหารราชการแผ่นดินตามหลักธรรมาภิบาล นายตันคภพอิงตระกูลรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนครนายกพร้อมด้วยคณะกรรมการและที่ปรึกษาร่วมลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินโครงการตามแผนการสอดส่องประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การติดตามในครั้งนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง สี่ อำเภอของจังหวัดรวม เก้า โครงการโดยในช่วงเช้าคณะได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการจำนวน หก โครงการในเขตอำเภอเมือง อำเภอปากพลี ส่วนในช่วงบ่ายนะคะติดตามเพิ่มเติมอีก สาม โครงการในเขตอำเภอบ้านนาและอำเภอองครักษ์การลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ที่ได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลปัญหาอุปสรรครวมทั้งข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาการดำเนินงานอย่างสร้างสรรค์ทางนี้คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนครนายกได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดินโดยเฉพาะด้านความคุ้มค่าความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อประชาชนซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวทางสำคัญในการยกระดับคุณภาพการบริหารภาครัฐให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง